มาทำไอศครีมโอวัลตินไว้กินกันที่บ้านครับผม สูตรวันนี้พี่บิ๊กใช้แค่ 4 อย่างเท่านั้น รสชาติออกมาก็หอมหวานมันกลมกล่อมมากๆเลยครับ ก่อนที่จะไปรับชม พี่บิ๊กฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามเพื่อรับชมคลิปใหม่ๆไว้ด้วยนะครับ ขั้นตอนแรกนะครับ เตรียมชามผสมที่สะอาดนะครับผม หลังจากนั้นก็ใส่วิปปิ้งครีมชนิดผง 150 กรัมลงไปครับ ตามด้วยนมสดเย็นจัดนะครับ 300 มิลลิลิตรครับผม หลังจากนั้นก็ใช้ตะกร้อของเครื่องผสมอาหารคนให้เข้ากันก่อนนะครับ อย่าเพิ่งเปิดเครื่องนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวจะทำให้ผงวิปปิ้งครีมของเราฟุ้งกระจายได้ครับผม หลังจากนั้นก็เปิดเครื่องใช้เครื่องผสมอาหารในการตีได้เลยครับ ให้เพื่อนๆใช้ speed ความเร็วต่ำสุดก่อนนะครับ แล้วก็ค่อยๆเพิ่มระดับขึ้นไปเรื่อยนะครับ ตีไปเรื่อยจนกว่าวิปปิ้งครีมของเราจะตั้งยอดครับผม ให้ตั้งยอดประมาณนี้นะครับ หลังจากนั้นก็พักไว้ก่อน ต่อมานะครับให้เตรียมนมข้นหวาน 75 มิลลิลิตรครับผม ความหวานสามารถปรับเพิ่มลดได้เลยนะครับ ตามด้วยผงโอวัลติน 8 ช้อนโต๊ะครับ หลังจากนั้นก็คนให้ส่วนผสมเข้ากันดีเลย เมื่อเข้ากันดีแล้วนะครับ เราก็จะใส่นมสดรสจืด 100 มิลลิลิตรลงไปครับ คนให้ส่วนผสมเข้ากันดีอีกรอบหนึ่งครับผม เมื่อเข้ากันดีแล้วนะครับ เราก็จะนำมาเทใส่วิปครีมที่เราตีไว้ครับ หลังจากนั้นก็เทลงไปเลย จากนั้นก็ใช้เครื่องผสมอาหารผสมช่วยอีกรอบนึงนะครับผม เพื่อจะให้ส่วนผสมของเราเข้ากันดีเป็นเนื้อเดียวกันนะครับ ให้ได้ประมาณนี้นะครับ ต่อมาก็นำมาเทใส่ภาชนะที่เราเตรียมไว้เลยครับผม ใครจะใช้เป็นกล่องพลาสติกที่มีฝาก็ได้เช่นกันนะครับ หลังจากนั้นก็ปาดหน้าให้เนียนๆให้เสมอกันครับ เมื่อเรียบร้อยแล้วก็นำเข้าแช่ช่องฟรีซเป็นเวลา 5-6 ชั่วโมง หรือใครจะแช่ 1 คืนก็สามารถทำได้เช่นกันครับผม เมื่อครบเวลาแล้วก็นำออกมาจากช่องฟรีซได้เลยครับ ถ้าเกิดว่าเนื้อไอศครีมของเราแข็งตัวจนเกินไปนะครับ ก็พักไว้ก่อนนะครับ ให้ไอศครีมตักง่ายๆนะครับผม หลังจากนั้นก็นำที่ตักตักไปกินได้เลย จะสังเกตว่าเนื้อไอศครีมของเรานะครับ เนียนแล้วก็แทบจะไม่เป็นเกล็ดน้ำแข็งเลยนะครับผม เดี๋ยวเรามากินด้วยกันนะครับ ว่ารสชาติเป็นยังไงนะครับ รสชาตินะครับ มีความหอมหวานมันกลมกล่อมมากๆเลยนะครับ สูตรนี้ใช้แค่ 4 อย่างแต่พี่บิ๊กว่ารสชาติออกมาก็ใช้ได้เลยครับ ถ้าเกิดว่าชื่นชอบคลิปง่ายๆแบบนี้นะครับ พี่บิ๊กก็ฝากกดไลค์กดแชร์ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อรับชมคลิปใหม่ๆไว้ด้วยนะครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับผม